おはようございます。私の名前は PAKANANG_SUAI です。สวัสดีเพื่อนๆชาวด้อมเกนชินอิมแพคกันทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้แนงก็จะมาไกด์ตำแหน่งวิหารแห่งห้วงลึกทั้ง สิบ แห่งของเมือง Liyue กันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกนะคะ จะเป็นข้างๆเกาะน้ำแข็งนะคะ เพื่อนๆวาร์ปตามมาตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเพื่อนๆวาร์ปมาถึงแล้วก็ให้หันหลังไปก็จะเจอกับโขดหินนะคะ ให้เพื่อนๆเดินเลาะโขดหินไปเรื่อยๆก็จะเจอพุ่มไม้สีชมพูตรงนี้ พอมองลงไปข้างล่างก็จะเจอวิหารแห่งห้วงลึกที่หนึ่งแล้ว ต่อมาตำแหน่งที่สองนะคะ จะเป็นบริเวณที่อยู่ขอบๆของตัวเกาะหิมะเนี่ย ก็ค่อนข้างไม่ไกลมากแต่ก็ไม่ได้ใกล้มากนะคะ ให้เพื่อนๆวาร์ปไปที่ dungeon เนาะ dungeon ที่อยู่ตรงบนภูเขานะคะ พอเพื่อนๆวาร์ปมาแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆหันไปมอง ให้เพื่อนๆหันไปทางทางเดินนะคะ ก็คือหันไปฝั่งที่มีต้นไม้ที่มีทางเดินอยู่เนาะ ก็ให้เพื่อนๆวิ่งตามไปได้เลย
ほな。
พอมาถึงหน้าผานะคะ ก็ให้เพื่อนๆมองต้นไม้ที่อยู่ตรงนั้นไว้นะคะ แล้วก็ให้บินไปฝั่งนั้นได้เลยค่ะ
行くで。ほな。行くで。
ให้เพื่อนๆกระโดดขึ้นโขดหินนี้มาเนาะ แล้วก็จะมีน้องใบพัดอยู่ให้เพื่อนใช้ตัวธาตุลมนะคะ
うん。
ทำปฏิกิริยาปฏิกิริยากับน้องเนาะ แล้วก็บินขึ้นมาเพื่อนๆจะเห็นตัววิหารแห่งห้วงลึกของเมืองมอนสแต็กอยู่ไกลๆนะคะ แต่ว่าให้เพื่อนๆมองลงมาฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเห็นวิหารแห่งห้วงลึกแห่งเมือง Liyue จุดที่สองที่เรากำลังตามหากันอยู่นะคะ ต่อไปจุดที่สามนะคะ จะเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกับ dungeon ที่เราวาร์ปมาเมื่อกี้นะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยวาร์ปกลับไปที่ dungeon เดิมเลย พอเพื่อนๆวาร์ปมาถึงแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเดินไปทางฝั่งซ้ายมือเนาะ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยเลาะตรงไอตัวโขดหินไปเรื่อยๆเนาะ เลาะเนินไปเรื่อยๆนะคะ พอเพื่อนๆล้อมาถึงตรงนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆบินลงไปข้างล่างได้เลยนะคะ ให้พยายามชิดขอบชิดขอบอ่าชิดขอบภูเขาไว้นะคะ พอเพื่อนๆเจอน้ำตกนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอวิหารแห่งห้วงลึกจุดที่สามของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาจุดที่สี่นะคะ ตัวนี้จะอยู่ตรงใกล้ๆขอบเมืองใหม่หน่อย ให้เพื่อนๆวาร์ปตามมาตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเพื่อนๆวาร์ปมาถึงแล้วเพื่อนๆหันหลังนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอวิหารจุดที่สี่ของเราเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะอยู่ใกล้จุดวาร์ปมากๆเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้จะค่อนข้างหาง่ายนะคะ ให้เพื่อนๆวิ่งไปตรงวิหารได้เลย จุดต่อมาให้เพื่อนวาร์ปมาตรงเสาวาร์ปตรงไอเนินผาตรงนี้นะคะ ตัววิหารแห่งห้วงลึกจุดนี้เนี่ยมันจะอยู่ข้างในซอกๆหน่อย เขาเรียกว่าอะไร ข้างในซอกหินนะคะ พอเพื่อนๆวาร์ปมาถึงแล้วให้เพื่อนๆวิ่งไปตามทางเดินข้างหน้าได้เลยนะคะ พอเจอทางแยกนะคะ ให้เพื่อนๆเลี้ยวไปทางซ้ายมือนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆชิดขวาไปเรื่อยๆนะคะ พอเจอทางแยกอีกก็ให้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็ตรงไปนะคะ ไม่ต้องเลี้ยว เพื่อนๆก็จะเจอกับวิหารแห่งห้วงลึกจุดที่หกกันแล้วนะคะ หรือว่าจุดที่ห้า จุดต่อไปจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาตรงเสาวาร์ปที่อยู่บนภูเขา พอเพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการบินนะคะ เพื่อนๆหันไปทางซ้ายก็จะเจอกับต้นไม้อยู่เนาะ ให้เพื่อนบินไปทางนั้นได้เลย พอเพื่อนบินลงมาเนี่ย เพื่อนก็จะสังเกตเห็นว่าข้างล่างตรงนั้นนะคะ จะมีวิหารแห่งห้วงลึกอยู่ ให้เพื่อนๆบินไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ จุดต่อไปนะคะ จะอยู่ในส่วนของอ่าตรงนี้ให้เพื่อนๆมองมาข้างล่างมันก็จะมีภูเขาอยู่อีกลูกหนึ่งนะคะ จุดนี้ให้เพื่อนวาร์ปมาตรงนี้นะคะ พอเพื่อนๆวาร์ปมาถึงแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆหันไปทางด้านซ้ายมือเนาะก็จะเจอกับต้นไม้ต้นหนึ่งให้เพื่อนๆไปทางด้านนั้นได้เลยนะคะ พอเพื่อนๆเดินมาถึงตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆบินลงไป จะเห็นว่ามีก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนั้นอยู่นะคะ ไอตัววิหารแห่งห้วงลึกเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังก้อนหินก้อนนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆบินไปเรื่อยๆที่ก้อนหินได้เลย พอถึงจุดนี้เพื่อนๆก็จะเห็นวิหารแห่งห้วงลึกแล้วนะคะ จุดต่อมาจะอยู่ข้างล่างหน่อยนะคะ ให้เพื่อนๆมองหาไอตัวเสาใหญ่หรือไม่ก็ไอตัวน้องบอสบอสไฟนะคะ พอเพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะ ให้พยายามหันไปทางซ้ายมือเนาะแล้วก็ให้เลาะขอบฝั่งหน้าผาไปเรื่อยๆนะคะ ข้ามต้นไม้ต้นนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นต้นไม้สีเหลืองต้นนู้น ให้เพื่อนตรงไปที่ต้นไม้ได้เลย แล้วก็ปีนตรงนี้ขึ้นไปนะคะ
よっと。
เสร็จแล้วเพื่อนหันซ้ายนะคะ ก็จะเจอกับวิหารแห่งห้วงลึกแล้วนะคะ จุดต่อมาให้เพื่อนวาร์ปมาตรง dungeon ใกล้ๆกับเสาวาร์ปนะคะ พอเพื่อนๆวาร์ปมาถึงแล้วนะคะ ก็ให้วิ่งไปตามทางเดินได้เลย พอเพื่อนๆวิ่งมาถึงสะพานไม้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำการบินลงไปข้างล่างเนาะ มันจะมีทางน้ำอยู่ ให้เพื่อนดูทางน้ำไว้นะคะ มันจะมีทางเข้าอยู่เนาะ ให้เพื่อนลอดลงมานะคะ แล้วก็ให้หันหลังเข้าไปในถ้ำได้เลย มองด้านซ้ายเพื่อนๆก็จะเจอกับวิหารแห่งห้วงลึกแล้วนะคะ จุดต่อไปนะคะ จะอยู่ในส่วนของเกาะตรงนอกนอกเมืองนะคะ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาตรง dungeon ตรงนี้ได้เลยนะคะ จุดนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีตัวละครธาตุน้ำแข็งที่สร้างน้ำแข็งได้บ่อยๆ หรือว่ามีตัวละครที่สามารถข้ามน้ำข้ามทะเลได้อย่างชิวๆก็ให้เพื่อนๆหยิบมาใส่ในทีมได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลกันนิดนึงเนาะ เราจะไปฝั่งซ้ายมือนะคะจะมีทางเดินอยู่นะคะ
探偵は探偵らしく振る舞わなくっちゃ。いろんなところを見回って証拠を集めないとね。
พอเพื่อนๆเดินมาถึงเรือแล้วก็ให้ลัดตรงขอบขอบเกาะไปได้เลยนะคะ ขอบเกาะฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเห็นกับแง่งหินที่อยู่กลางทะเลตรงนั้นนะคะ เราจะทำการไปที่ตรงแง่งหินตรงนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครตัวไหนที่ใช้งานได้ในการข้ามน้ำข้ามทะเลก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้ให้เพื่อนๆมองมองไปที่เกาะเล็กๆตรงนั้นก็จะเห็นกับวิหารแห่งห้วงลึกจุดสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ตัวละครตัวไหนข้ามไปฝั่งนั้นก็ได้เลยเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปไกด์ quest หรือว่าไกด์วัสดุอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนงจะมาทำให้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนงทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้โอไฮโอโกไซมัส